สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาแบ่งปันนะครับ อาการชาร์จขึ้นอุณหภูมินะครับ แล้วก็ไม่เข้าเลยนะครับ ของ Samsung J เจ็ด Prime นะครับ แล้วก็ Samsung น่าจะเป็นคล้ายๆกันนะ นานๆที่จะเจอนะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็นี่ฮะ เห็นไหมฮะ ทุกท่านเห็น ไอ ซี ตรงนี้ไหมครับ พอแกะออกมาครับจะเห็น ตรงนี้เห็นไหมฮะ นี่นะครับ น่าจะโดนความชื้นนะครับ หรือช็อตมาตัวนี้เห็นไหมฮะ นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ จะชี้ดูนะ นะครับ ตัวนี้ นี่ครับ เปื่อยแล้วนะครับ ให้ทำการดีดออกเลยตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดีดออกนะครับ นะครับ ผมจะลองใช้แหนบนะครับ เพราะมันเหมือนกับจะหลุดแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ออกไปเลยนะครับ ชื้นๆ นี่เห็นไหมฮะ นี่เห็นไหมครับ นี่ มันเปื่อยนะครับ นี่ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันช็อตนะครับ เห็นไหมฮะ ครับ ก็ขอบคุณอาจารย์ที่แนะนำด้วยนะครับ ก็เป็นคลิปแบ่งปันนะครับ ผมก็รับข้อมูลจากท่านอาจารย์อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ฮะ ไอ ซี ที่อยู่กับตรงไมโครโฟน J เจ็ด Prime นะครับ เนี่ยดีดออกไปเลยนะครับ โอเค ไม่ต้องทำอะไรเลย เดี๋ยวลองมาดู มาชาร์จดูนะฮะ มาลองชาร์จนะครับ <coughs> โอเค เดี๋ยวลองดูนะครับ ตัวนี้เป็นจอแตกด้วยนะครับ ตัวนี้ ผมจะเปิดเครื่องไว้เลยนะครับ ว่าเราดีด ไอ ซี ตัวที่อยู่ข้างๆไมค์แล้วเนี่ย ชาร์จไปประมาณ ห้านาทีจะขึ้นไหม แล้วบอร์ดจะร้อนไหมนะครับ เรียบร้อยดีนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแล้ว ผมตัดคลิปมานะครับ ปรากฏว่าบอร์ดไม่ร้อนนะครับ บอร์ดไม่ร้อน แล้วก็ข้อความเตือนอุณหภูมิก็ไม่มีแล้วนะครับ โอเค ลองทำดูนะครับ สำหรับเทคนิคง่ายๆนะครับ ถ้าหากว่าขึ้นอุณหภูมิสำหรับ J เจ็ด Prime นะฮะ ก็จะเป็นตัวนี้ตัวเดียวนี้แหละนะครับ ลองดูนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามครับ